ขั้นแรกให้เรามาเช็คสายไฟที่มาจากแบตเตอรี่ สายสีแดงของหลอดไฟ แอล อี ดี เสียบเข้าที่สายสีแดงที่มาจากแบตเตอรี่ สายสีเขียวจิ้มลงที่โครง เพื่อเช็คไฟ ไฟมาจากแบตเตอรี่ปกติ ต่อไปเราจะมาเช็คไฟที่มาจากสวิตช์กุญแจ ให้เสียบสายสีแดงที่สายสีน้ำเงินฟ้า เป็นสายที่มาจากสวิตช์กุญแจ แล้วให้ใช้สายสีเขียวแตะเข้าที่โครง ไฟก็จะสว่าง อันนี้คือปกติ ไฟจากสวิตช์กุญแจมาปกติ ต่อไปเราก็จะมาเช็คสาย สายที่มาจากของ ซี ดี ไอ จะเป็นสายสีน้ำตาล ใช้สายสีเขียวของหลอดไฟ แอล อี ดี เสียบเข้าที่สายสีน้ำตาลที่มาจากกล่อง ซี ดี ไอ เราเปิดสวิตช์กุญแจ ถ้าปกติไฟต้องสว่างประมาณสามวิ อันนี้คือเปิดแล้วไม่ติด ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเปลี่ยนกล่อง ซี ดี ไอ ปิดกล่อง ซี ดี ไอ ตัวใหม่ หลังจากที่เราใส่กล่อง ซี ดี ไอ เสร็จแล้ว เราก็เปิดสวิตช์กุญแจ เพื่อเช็คไฟ ปกติจะต้องสว่างสามประมาณสามวินาที อันนี้คือปกติ ต่อไปเราก็จะเสียบปลั๊กเข้าที่ชุดของมอเตอร์ปั้มติ๊ก แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจ เพื่อเช็คว่าปั้มติ๊กทำงานหรือไม่ อันนี้คือปั้มติ๊กทำงานปกติ หลังจากนั้นเราก็จะมาสตาร์ทดูว่ารถจะสตาร์ทติดหรือไม่